อครับถ้าชอบเสียงปรบมือหน่อยครับ โอ้เสียงหลายนะครับเนาะก็ขอบคุณหลายๆครับก่อนอื่นผมก็ ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อที่มาซอยงานปีนี้นะครับมานมัสการพระเจ้าใหญ่ของเรานะครับเนาะและก็ได้รับความร่วมมือลูกๆหลานๆทุกผู้ทุกคนครับเพราะว่าถ้าเป็นพวกแม่ค้าพ่อค้านะครับเนาะและก็ลูกหลานที่มาชมครับอ่าสิ่งสำคัญนะครับถ้าอยากให้งานมื้อนี้นะครับราบรื่นนะครับไม่เหมือนที่อื่นหรือไม่เหมือนในคลิปที่เราได้เห็นมานะครับ อยากบอกพ่อแม่พี่น้องลูกหลานทุกผู้ทุกท่านครับ อยากฟังนกพงศกรไปฮอดเจ็ดโมงเช้าครับนะกับเบิ้งกันสงบเสงี่ยมเตรียมตัวเนี่ยครับมองแยกไปบนนอนนี่เนาะ ก็สนุกสนานในขอบเขตนะครับเนาะเพราะว่า นกพงศกรกับว่าแพงครับสองแสนสามสองแสนห้ากับว่าแพงครับแต่ว่าผมก็จะได้ไม่พ่อแม่พี่น้องได้รับชมรับฟังเนี่ยก็อยากให้ฮอดแสดงไปฮอดเจ็ดโมงเช้านะครับเด้อลูกหลานมวนกับมวนอยู่ในขอบในเขตนะครับเนาะหยอกกันก็หยอกพ่อมันมวนครับจะหยอกแห้งกันหลายนะครับเนาะ ยังไงกันไหนกะ ถ้าผู้ใดเฮ็ดเกินกำหนดนะครับบอกไว้ก่อนนะครับสองแสนสามนะครับ จะเก็บเก็บใจไว้แทนวัดได้เลยนะครับเออแต่ว่าผมไม่ให้เกินหรอกครับเนาะก็อยากให้พี่น้องนะครับแต่สงสารพ่อแม่พี่น้องนะครับที่มานั่งฟังกันนะครับเบิ่งสอดแกงนะครับเนาะก็อยากให้นั่งปูสาเบิ่งหมอลำเบิ่งพระเอกนางเอกเพื่อได้แสดงนะครับ โดยเฉพาะหมอลำมือนี้เพิ่นเตรียมตัวมาเพื่อแสดงฮอดเจ็ดโมงเช้าเลยครับไม่ได้ไม่ได้เตรียมตัวมาเพื่อแสดงถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มนะครับเพราะท่านผู้กำกับบอกไว้ว่าบอกไว้ว่านะครับอันนี้พูดเลยนะครับว่าถ้ามีการชุลมุนวุ่นวายนะครับระงับการแสดงนะครับอันนี้ก็เรียนซื่อๆหรอกครับแต่ถ้ามันเกิดไม่ดีก็ไม่แน่นะครับเนาะแต่ว่าผมเชื่อนะครับว่าลูกหลานพุทไธสงไม่เป็นเช่นนั้นนะครับ ผมว่าหวังที่ว่าคงจะแสดงถึงเจ็ดโมงเช้าแน่นอนนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับและต่อไปนี้ขอได้รับความยืนยันจากท่านผู้กำกับนะครับท่านทัชพงศ์ส่องแสงนะครับขอได้เชิญครับ
ครับขอบคุณท่านประธานนะครับ คณะกรรมการนะครับแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านนะคณะผู้จัดงานแล้วก็แขกผู้มีเกียรตินะคุณลุงป้าคุณน้าอาอยู่ข้างบนมองไม่เห็นหรอกไม่รู้ใครเป็นใครนะครับ ก็นะผมพันตำรวจเอกทัชพงศ์ส่องแสงนะครับมากับรองกับปอเออปิดไฟให้ทั่วหน่อยนะจะได้เห็นความหล่อกันบ้างนะ ครับก็ กติกานะครับเหมือนท่านประธานพูดไปแล้วนะว่าผมเนี่ยไปที่ไหนจะบอกเลยว่าถ้าตีกันเนี่ยนะครับ ผมสั่งเลิกทันทีนะครับเพราะว่าถ้าอยากจะแต่เจ็ดโมงเช้าผมว่าท่านประธานผมว่ามันมันไม่ไหวอ่ะตีตีห้าหกสิบแล้วกันนะครับอย่าให้ดึกนักนะครับ รถผมเตรียมไว้แล้วนะครับถ้าใครเมาบอกผมนะ รถเตรียมนะ อยู่ยังไงก็นะครับให้มีความสุขดูให้มีความสุขเพราะว่าเขาตั้งใจมาเล่นอยู่แล้วนะครับนะ เสียงวิหกนกพงศกรนี่จ้างมาก็ไม่ไม่ได้แพงและไม่ได้ถูกนะครับราคาพอแต่ว่าค่าเข้าของเราถูกแต่ถ้าตีกันนะแพงทันทีนะครับก็นะครับก็ขอยืนยันและก็ยันว่า ถ้ามีใครเมานะครับบอกตำรวจนะครับแล้วก็อสตรแล้วอ่าฝ่ายปกครองที่มาร่วมกิจกรรมกับเรานะครับมาช่วยกันดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องพุทไธสงและบ้านใกล้เรือนเคียงที่มาเที่ยวงานนะครับวัดหงส์ของเรานะครับนะครับ ก็ ถ้าใครเมานอนในห้องขังได้นะครับรถไม่ใช่รถห้องขังแต่ว่านอนพักผ่อนได้นะครับเนาะ นะครับแล้วก็ขออีกอย่างหนึ่งไม่ต้องไม่ต้องทำเป็นนักข่าวกันมากนะครับนะถ่ายคลิปมันนะยังไม่ทันตีกันร้องโอ้โหร้องถ่ายคลิปแล้วก็ไปลงไลฟ์สดกันไลฟ์เฉพาะที่มันเป็นน้องๆนักแสดงเขาเต้นกันมีความสุขดีกว่านะครับนะกติกาง่ายๆนะครับเจ็ดคืนเนี่ยผมก็จะอยู่กับถ้าใครมาเจ็ดคืนก็จะผมเจ็ดคืนนะครับแล้วคืนที่แปดไม่ต้องมาไม่เหนื่อยแล้วนะครับนะ ถ้าอยากดูให้มีความสุขนะครับก็เอาตามกติกานี้นะครับแล้วก็ก่อนจะกลับนะครับใครไม่ไหวก็นอนพักผ่อนก่อนเพราะกว่าจะซอดแจ้งแล้วขับรถกลับให้ระวังนิดนึงนะครับก็เป็นห่วงนะครับว่าใครขับรถมากลางคืน เมาหรือว่าเหนื่อยง่วงนะครับก็นอนหลับกันให้สบายมีเสื่อขายมีอะไรขายนะครับนะอย่าไปอย่าไปฝืนนะครับไม่ไหวบอกบอกนะครับตำรวจ ตำรวจมีรถไปส่งที่ห้องขังที่โรงพักให้สบายสบายมีห้องมีห้องน้ำสุขาให้ใช้นะครับห้อง วี ไอ พี นะครับ ก็อยากให้พวกเรามาตบมือให้คณะกรรมการที่จัดงานให้เราหน่อยครับเนาะ
ครับขอบคุณครับ
ครับขอให้มีความสุขทุกคนครับขอบคุณครับ
ครับครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอีกน้อยครับ มื้อนี้เป็นงานมื้อแรกเลยครับเด้อ งานมื้อแรกงานประจำปีปีของพระเจ้าใหญ่เฮานี่เป็นงานที่ ทุกคนเฝ้ารอครับยามใดน้อสิฮอดงานพระเจ้าใหญ่ ฉะนั้นแล้วครับมื้อนี้มื้อแรกเปิดหัวมื้อแรกให้ ให้มวนมวนใหญ่ทะเลาะวิวาทกันครับถ้าเปิดหัวมื้อนี้ดีมื้อต่อไปก็ดีไปเบิดครับเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำผู้ใหญ่บ้านก่อนครับในไทยกันขึ้นเวทีกันแล้วครับอันนี้ผู้ใหญ่สุเทพครับ สุเทพ
คุยไหมเอ่ย
เอาใจน้อย เอาเอาเอาพี่เทพครับ นี่ก็ท่านผู้ใหญ่ไหมครับป้ายแดงเลยครับนี่ครับผู้ใหญ่ปรัชญาโพธิขำครับผู้ใหญ่อูครับ ผู้ใหญ่ธนูศิลป์ครับ คุณเสงผู้ใหญ่ปุ้ยครับ ผู้ใหญ่บ้านชีคนบ้านเฮียครับผู้ใหญ่บ้านชีคน ผู้นี้ก็ให้มีความสุขนะพี่น้องเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ